ได้ยินเสียงเสาชัดไหมคะ ถ้าได้ยินเสียงเสาชัดขอเลขหนึ่งหน่อย ชัดไหมครับ สวัสดีจ้า ชัดค่ะ ขอเลขหนึ่งหน่อยเนาะ <coughs> สวัสดีค่ะ พี่ๆยังอยู่กันครบทุกคนนะคะ <laughs> ยังอยู่กันครบนะเมื่อกี้ได้ฟังพี่เอกแชร์ประสบพี่เอกได้ได้ออกมาคุยบรรยายเรื่องแผนธุรกิจนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเสียงชัดนะจ๊ะ สวัสดีสมาชิกใหม่นะคะ และ คนที่สนใจนะคะสำหรับผู้สนใจนะคะในเรื่องของเรื่องราวของธุรกิจอินดีมนะคะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ เสานะคะ ชื่อเสาค่ะ เสาวนีสุทธิรักษ์นะคะ ปัจจุบันนะคะ เสาเป็น พนักงานประจำนะคะ อยู่ในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะคะ เป็นบริษัทที่บอกว่า เป็นเจ้าแห่ง ห้างสรรพสินค้าค่ะ เสาอยู่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลนะคะ เป็นพนักงานในเครือเซ็นทรัลค่ะนะคะ ปัจจุบันก็ทำงานกับเซ็นทรัลมาแล้วเจ็ดปีนะคะ ก็ ก็ดูเหมือนพี่ๆหลายๆคนคงคิดว่า อืมทำเซ็นทรัลเนาะก็ก็คงจะดีอ่ะทำไมถึงมาทำอินดีม จะบอกว่า ปัจจุบันเนี้ยค่ะ พี่ๆเคยเดินห้างกันใช่ไหมคะ เคยเดินห้างแล้ว จะดูจะรู้เลยว่าห้างเราอะค่ะ จะปิดให้บริการก็ดึกแล้วเนาะดึกมาก แล้วก็ไม่มีเลยไม่มีวันไหนที่ไม่เคยปิดให้บริการเลย ห้างเราจะเปิดให้บริการตลอดเวลาทุกวันนะคะ ทุกวันเลย แล้ววันหนึ่งค่ะพี่ๆช่วงเดือนมีนาเมษาเมษาที่ผ่านมา อยู่ดีๆก็มีข่าวค่ะ ข่าวว่าห้างปิดให้บริการทั่วประเทศ ห้างปิดให้บริการทั่วประเทศค่ะ เป็นครั้งแรกเลยเนาะที่ห้างปิดให้บริการทั่วประเทศนะคะ อ่าใช่ค่ะ เจ้าตัวปัญหาของเรามันก็คือโควิดนะคะที่เข้ามานะคะทำให้ทุกธุรกิจนะคะ ทุกธุรกิจนะคะ ปิดไปหมดเลยนะคะ ปิดไปหมดเลย รวมถึงห้างสรรพสินค้าด้วยและ แบรนด์ยักษ์ใหญ่อย่างเซ็นทรัลก็หนีไม่พ้นนะคะ ก็ต้องปิดด้วยเหมือนกัน เราก็ปิดตัวไปประมาณ เดือนครึ่งค่ะพี่ๆ สิ่งที่เสา ได้จากโควิดคือ พี่ๆทุกคนคะ รายรับเราอะค่ะ เมื่อเราหยุดงานเนาะ รายได้เรามันก็หายไป แต่สิ่งที่อยู่กับเราแบบเสมอต้นเสมอปลายไม่ไปไหนเลยอะ มันคือหนี้สินค่ะพี่ๆ ใช่ค่ะ ทุกคนเมื่อหารายได้ได้ ก็ย่อมมีหนี้สินกับทุกคน เสาก็มีเหมือนกันค่ะ แล้วเอ่อเมื่อห้างถูกปิดใช่ไหมคะ รายรายรับเรามันน้อยลงเนาะ มันไม่เพียงพอค่ะ มันไม่เพียงพอและความยั่งยืนของความเป็นพนักงานประจำมันหายไป มันหายไปได้ยังไงคะ เสากลับมาทำงานเมื่อวันที่ห้างเปิดให้บริการอีกครั้ง เสาโชคดีกว่าใครหลายๆคนค่ะพี่ๆ โชคดีมาก ตรงที่ว่าเสายังได้อยู่ตำแหน่งเดิม ยังได้เป็นเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการขายเหมือนเดิม ในขณะที่เพื่อนรอบตัว เพื่อนร่วมงานนะคะ ที่ร่วมงานกันมานานมากค่ะ เขาต้องถูกเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงาน ถ้าเปลี่ยนไปในทางที่ดี มันก็มันมันก็ดีค่ะ แต่การถูกเปลี่ยนไปในครั้งนี้มันไม่ได้เปลี่ยนไปในทางที่ดีเลย มันเกิดจากการลดจำนวนของพนักงานลงนะคะเพราะฉะนั้นตำแหน่งไหนที่มันเกินไปนะคะก็ต้องถูกลดลงนะคะ ก็มีการโอนย้ายพนักงานไปอยู่แผนกโน้นนี้นั่นบ้างนะคะ และที่มันแบบฟ้าผ่ามากกว่านั้นคือ ทุกคนเพื่อนบางคนโดนซองขาว ไม่ได้กลับมาทำงานอีก ในวันที่ห้างเปิดให้บริการนะคะ เพื่อนกลับมาไม่ครบนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่สอบอกค่ะ ความมั่นคงในหน้าที่การงานมันหายไป นอกจากโควิดจะพากรายได้ไปแล้วยังพากความมั่นคงไปอีกนะคะพี่มันทำให้เสาอะอยู่ไม่ได้บนสถานการณ์แบบนี้ คือเสาไม่เคยมีงานเสริมเลย ไม่เคยทำอาชีพเสริมใดๆเลยนะคะ จนมาเจอสถานการณ์นี้ ถ้าเป็นพี่ทุกคนคงคิดแล้วค่ะว่า <laughs> มันอยู่ได้ไง อยู่ไม่ได้แล้วค่ะ อยู่ไม่ได้นะคะ เสาก็เลย <coughs> ออกหางานเสริมค่ะ search ไปใน Google เลยค่ะพี่ๆ แล้วมันก็ขึ้น อินดีม มา ขึ้น อินดีม มา ตอนแรกก็ เอออะไร อินดีม คืออะไร เราก็เข้าไปดูอะค่ะ เข้าไปดู อินดีม คือเหตุของการทำ อินดีม มันเกิดจากเรามีปัญหาใช่ไหมคะ พอเข้าไปดูปุ๊บ อินดีม มันมันจะแก้ปัญหาเราได้ยังไง แก้ปัญหา ข้อหนึ่งเลยคือมันจะปลดหนี้ได้ยังไงเนาะและมันจะมั่นคงได้ยังไง เพราะเรามีปัญหาสองข้อนี้นะคะ เสร็จแล้วทีนี้สอก็ search เข้าไปแล้วก็ศึกษา สอใช้เวลาศึกษาอินดีมแค่หนึ่งคืนค่ะพี่ๆ แค่หนึ่งคืน ดูแผนรายได้นะคะ จากคลิปของพี่ยศนะคะ จากคลิปของพี่ยศ ดูคลิปของพี่ยศแค่หนึ่งคืน แล้วเราก็มีความรู้สึกว่ามันมันคืองานอะไร มันคืองานอะไร คือเสาจริงจังมากเลยค่ะ มันคืองานอะไร พอเราเข้าไปดูทุกอย่างแล้ว เราทำได้อะ เราน่าจะทำได้ ทั้งๆที่เราอะค่ะ ไม่เสาตัวเสาเองไม่เคยทำงานเครือข่ายมาก่อน แล้วก็ค่อนข้างจะแอนตี้ไหม ไม่นะคะ แต่ก็ไม่ได้เห็นด้วยว่ามันจะสามารถทำได้จริงๆ แต่พอเราดูแผนรายได้แล้วอะ เรารู้สึกว่าเราทำได้ มัน มันแค่ประชาสัมพันธ์คนสองคนอะ มันจะยากมากเลยเหรอ เพราะปัจจุบันเราก็ทำงานเกี่ยวกับการโฆษณา เกี่ยวกับสื่อประชาสัมพันธ์อยู่แล้ว มันน่าจะไม่ยาก แต่ก็ ลงมือเลยค่ะ เช้าวันรุ่งขึ้น ติดต่อ ติดต่อไปที่ ในโฆษณาเนอะ ที่เขายิงกัน ยิงยิงกันมา ก็จนได้เข้ามา ก็สมัครเลยค่ะ สมัครณวันนั้น เข้ามาด้วยไซส์ เอ็ม นะคะ ก็ ในใจก่อนที่จะสมัครก็มีความรู้สึกเหมือนกันค่ะ คิดเหมือนกันว่า มัน มัน มันใช่แชร์ลูกโซ่ไหมเนาะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า เอ่อ มันรายได้มันเยอะกว่าที่เราอะทำงานมาเจ็ดปีแปดปีเราไม่เคยได้รายได้แบบนี้ค่ะ รายได้อะไรวันละ ห้าพันสองร้อย วันละ สี่หมื่น มันดูเยอะมาก มันจะได้อย่างนั้นจริงๆใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเรามาดูค่ะ เอ้ย ถ้ามันเป็นแชร์ลูกโซ่จริงๆอะ ทำไมมันถึงถูกรองรับจากสคบ ทำไมมันถึงถูกกฎหมาย ถ้ามันเป็นแชร์ลูกโซ่จริงๆ แล้วถ้าเป็นแชร์ลูกโซ่จริงๆอะ ผู้ชายคนที่มาเขียนแผนรายได้ให้เรา ป่านนี้คงนอนในคุกไปแล้ว พี่ยศอะค่ะ ก็คงนอนในคุกไปแล้ว ถ้ามันเป็น เป็นแชร์ลูกโซ่จริงๆ ก็เลยคิดว่า อ่ะ ถ้ามันจะโดนหลอกอะ มันก็เสียเงินแค่หลักพันแหละ แต่ถ้าไม่อะค่ะพี่ๆ แต่ถ้าไม่อะ เฮ้ย สมีโอกาสสร้างรายได้หลักหมื่น หลักแสน หลักล้านเลยนะ เราลงทุนหลักพันน่ะพี่ๆ แต่เราสามารถ สามารถสร้างรายได้ได้หลักแสนหลักล้านน่ะ มันคุ้มเสี่ยงไหมล่ะ เนาะ ก็เลยแบบลองดู ลองค่ะ เพราะเราก็ได้ของมาใช้ด้วย ใช่ไหม เราไม่ได้เสียอะไรเลย ก็แค่ซื้อของ ถ้ามันไม่ใช่ เราก็ไม่ซื้ออีก ไม่ทำอีก แล้วเสาก็ก้าวเข้ามาในอินดีมค่ะ ปัจจุบันเสาเป็นสมาชิกอินดีมนะคะ ได้มาอาจะเข้าเดือนที่สามแล้วค่ะ เสาเข้ามาเป็นสมาชิกจะเข้าเดือนที่สามแล้ว ปัจจุบันเสา เสามีรายได้จากอินดีมยังไม่เยอะค่ะพี่ๆ ยังไม่เยอะ เพราะว่าเสาเพิ่งจะเข้ามาได้สามเดือนเนาะ แต่สิ่งที่ได้จากอินดีมที่มันมากกว่าการได้รายได้อะค่ะ คือหนึ่งเลย ถึงเสาจะเป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์นะคะ ถึงเสาจะเป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ แต่เสา ไม่เคยทำงานเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์เลย คือไม่เคยไม่เคยต้องไปบอกใครว่าอันต้องไม่เคยต้องไปบอกแผนรายได้กับใครอย่างเงี้ย คือไม่เคยต้องไปชักชวนใครและสิ่งที่เสาอะ ไม่เคยทำเลยก่อนมาอยู่ในอินดีมคือเสาไม่เคยง้อใคร <laughs> ไม่เคยง้อใครเนาะไม่เคยง้อใครนะคะแต่พอมาทำอินดีมแล้วอะสิ่งแรกเลยเข้ามาปุ๊บ เพื่อนค่ะพี่ๆเพื่อนเพื่อนพี่ๆคือทุกวันนี้เสาเรียกคำว่าพี่ๆติดปากเลยเพราะว่ามีพี่ๆอยู่ในนี้จริงๆ เพื่อนเพื่อนพี่ๆสอนให้เสา เข้าใจ ว่า วันนี้ เราทำงานเกี่ยวกับการให้โอกาส เราไม่ได้ไปบังคับ หรือไป เขาเรียกว่าอะไรบังคับให้มาสมัคร อย่างตอนนี้ที่เสาอยู่ตรงนี้ค่ะเสาไม่มีใครบังคับเสาเลยนะ บอกก่อนนะไม่มีใครบังคับเสานะคะ เสาเข้ามาด้วยตัวเอง เข้ามาปุ๊บ สิ่งที่เสาได้เลยหนึ่งคือเปลี่ยนตัวเองเลยค่ะ เปลี่ยนตัวเองเลยคือเปลี่ยนจากการที่เราเป็นคนที่ ไม่ค่อยพูด ไม่ง้อใคร ไม่ค่อยอยากจะสุงสิงกับใครโลกส่วนตัวสูง ทุกวันนี้เสามีพี่เต็มไปหมดเลยค่ะ พี่ๆในอินดีมเต็มไปหมดมีพี่ชายพี่สาวมีเพื่อนที่น่ารักเต็มไปหมดเลย เพราะว่าในสังคมของอินดีมต่างจากสังคมงานปัจจุบันคือสังคมอินดีมไม่เคยแข่งแย่งชิงดี คนในอินดีม ให้ความจริงใจทุกครั้ง ทุกครั้งที่เหนื่อยจากงานประจำเข้ามาในอินดีมค่ะพี่ๆมันรู้สึกผ่อนคลาย และการทำงานของเราอะค่ะ เราทำด้วยใจอะ เราทำเพียงเพราะเราอยากให้เขาเห็นโอกาสเหมือนเรา เสาก็เลยรู้สึกว่ามันคืองานที่มีความสุข เสาไม่รู้นะคะว่าในธุรกิจเครือข่ายมันจะทำให้พี่หลายๆคนที่ฟังเสาอยู่ในที่นี้เจ็บขนาดไหน แต่เสาโชคดี ที่เจออินดีมเป็นธุรกิจเครือข่ายแรก และเป็นธุรกิจเครือข่าย ที่ทำให้เสา รักงานธุรกิจเครือข่าย เสาไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ใครหลายๆคนเคยบอกว่างานเครือข่ายไม่ดีหรอก เสาไม่เคยเจ็บปวดกับคำว่า มาทีหลังก็ให้คนมาก่อนรวยไปก่อน ทุกวันนี้ค่ะ เสาเห็นโอกาสมากมายในอินดีมโอกาสที่เสาจะได้รู้จักใครเพื่อนๆพี่ๆทุกคนโอกาสที่เสาจะสร้างรายได้ โอกาสที่เสาจะได้พัฒนาตัวเอง จนวันเนี้ยสามเดือนเนี้ยสิ่งที่เสาได้ คือใครหลายๆคนอาจจะเรียกเสาว่าโค้ช แต่เสาคือน้องของพี่ๆเสาคือเพื่อนของพี่ๆทุกคนเพื่อนของเพื่อนๆทุกคน เราให้ด้วยใจอ่ะวันนี้เสาออกมาแชร์ประสบการณ์ประสบการณ์ของเสาเนี่ย มันอาจจะทำให้ พี่ๆรู้สึกว่าใช่ก่อนแรกเข้าตอนที่เธอเข้ามาเธอเจ็บ เธอรู้สึกว่าเธอคือเธอมีปัญหาเธอถึงเข้ามาแล้วตอนนี้มันแก้ปัญหาได้อย่างไรนี่เสาหมดไปไหมยังค่ะ เพราะว่าอินดีมมันไม่ใช่งานที่ง่ายนะ ถึงมันจะยากแต่ อินดีมมันคืองานที่เราทำได้ค่ะพี่งานยากอ่ะ มันมีแบบยากแล้วทำไม่ได้เลยนะ ที่เราไม่สามารถจะทำมันสำเร็จแต่อินดีมมันยากจริงค่ะแต่มันทำให้เราสำเร็จได้แล้วพี่ๆลองคิดดูว่าถ้าวันนี้พี่ๆได้เริ่มต้นงานที่มันยาก มันยากจากอะไรมันยากจากการที่พี่ๆจะเริ่มต้นเนี่ยแหละค่ะ มันยากจากการที่พี่ๆจะวางใจเปิดใจที่จะเริ่มต้นกับมัน มันยากตรงนี้ และเมื่อพี่เข้ามาสอบอกเลยว่าในอินดีมไม่มีอะไรยากไปแล้ว ไม่มีอะไรยากแล้ว วันนี้พี่เข้ามา พอพี่เข้ามาได้พี่ก้าวข้ามความยากตรงนั้นเข้ามาได้ทุกอย่างง่ายค่ะเพราะพี่ไม่ได้ทำงานคนเดียว เรามีทีมค่ะพี่ๆเรามีทีมที่จะ support พี่ๆทุกคนวันนี้เสาก้าวเข้ามาในตรงนี้ค่ะเสามีทีม เยอะมากมีพี่ๆเยอะมาก เอาจริงว่ารอบๆตัวเสารอบๆจังหวัดนครปฐมนะเสามีทุกคนแบบแทบทุกจังหวัดอะ รวมทั้งพี่ๆต่างแดนด้วย วันเสารู้สึกว่าเสาคิดถูกที่ก้าวผ่าน การเริ่มต้นนั้นมาได้เสาก้าวเปิดตัวเองเปิดใจของตัวเองเนี่ยแหละก้าวข้ามการเริ่มต้นที่มันยากที่สุด มาได้ พี่ๆลองคิดดูนะคะถ้าวันนี้พี่ๆคิดอย่างเดียว คิดเฉยๆว่า มันคือมันคืองานจะดีนะมันไม่ดีนะมันเป็นแค่คิดอะมันไม่ได้ผลอะไรเลยค่ะพี่ๆแต่ถ้าคิดแล้วทำคิดแล้วเริ่มต้นคิดแล้วลองลองลงมือทำอะ พี่ๆรู้เองเลยค่ะว่าผลมันจะเป็นยังไงเหมือนวันนี้ถ้าเสาถ้าวันนั้นเสาคิดว่ามันคือแชร์ลูกโซ่แล้วเสาหยุดเสาจะไม่ได้มาเป็นเสาในวันนี้เลย เสาจะไม่ได้มีโอกาสสร้างรายได้จากอินดีมในวันนี้เลย อินดีมให้จริงนะคะพี่ๆเขาให้จริงๆ เขาให้จริงๆถ้าพี่ทำตามเงื่อนไขเขาได้ เพราะอะไร ในที่นี้นะคะในที่เนี้ยยี่สิบสองท่านที่อยู่กับเสาเนี่ย มีหนึ่งท่านที่เสาบอกเลยว่าเขาคือคนที่เสา ไม่เคยรู้จักเนาะแต่เสาว่าศึกษาแล้วแบบเห็นเขา พี่กัปตันอยู่ไหมคะเสาขอสติกเกอร์พี่กัปตันหน่อย พี่กัปตันใครมีรูปพี่กัปตันบ้างคือถ้าเสาได้มีโอกาสนะออกมาแชร์นะเสาจะนี่ค่ะพี่กัปตันสวัสดีค่ะ พี่กัปตันนะคะชายผู้นี้ค่ะคือแรงบันดาลใจที่ทำให้เสาอะเข้ามามีแรงในอินดีม นอกจากพี่ยศคือพี่ยศเนี่ยเรา ก็รู้อยู่แล้วแหละเขาเป็น signature ของอินดีมเนาะใช่ค่ะรูปนี้เลย มนุษย์เงินล้านค่ะรูปนี้เลยพี่ๆทุกคน มนุษย์เงินล้านเนี่ยค่ะแต่งตัวแบบนี้ พี่กัปตันคือมนุษย์เงินล้าน ตัวจริงเสียงจริงนะคะพี่ๆตัวจริงเสียงจริงที่อยู่ในทีมเราตอนนี้ ถ้าพี่เข้ามาอยู่ในทีมนี้พี่คือมีโอกาสร่วมงานกับ มนุษย์เงินล้านท่านนี้ แล้วจะบอกว่าในทีมเราไม่ได้มีมนุษย์เงินล้านแค่ท่านเดียวยังมีอีก และในสายงานอินดีมมีอีกมากมาย อย่าว่าแต่มนุษย์เงินล้านท่านนี้แหละค่ะลองลงมาจากนี้เยอะแยะมากมาย ล่าสุดสามีน้องสาวคนหนึ่งที่เพิ่งได้ขึ้นตำแหน่ง director เธอน่ารักมากเนี่ยค่ะพี่ๆคือน่ารักมากๆเลยทำให้สาวรู้สึกได้เลยว่าคืออินดีมคือครอบครัวอินดีมมันมันมีอะไรที่มันแบบ ทำให้สาวรู้สึกว่า สาวไม่ได้โดดเดี่ยว ไม่ได้อยู่ในภาวะแข่งขัน <laughs> ใช่ค่ะน้องจุ๊บแจง อยู่เป็น director แล้ว ยินดีกับเธอด้วยนะคะ เก่งมากน้องคนนี้ คือที่นี่เรามีคนที่สำเร็จเยอะมากอะพี่ๆแม้กระทั่งผู้แนะนำสาวนะ จีน่านะคะ manager ยี่สิบสี่ขวบเจ็ดเดือนจีน่า manager เป็นเพื่อนที่เคียงบ่าเคียงไหล่สาวเลยวันหนึ่งเขาเคยเป็นผู้แนะนำและวันนี้เป็นเพื่อนที่เคียงบ่าเคียงไหล่กับเสาเลยอะค่ะ แนะนำทุกอย่างพี่ๆคือไม่เคยที่จะกักอะไรเลย ถ้าเราได้เข้ามาอยู่ทีมเนี้ยบอกเลยว่า พี่แค่ ยื่นมือมาค่ะแค่ยื่นมือ ที่เหลือเราจะจูงพี่ๆไปเองเราจะจับมือไปด้วยกันค่ะพี่ๆเราจะจับมือไปด้วยกัน นี่ค่ะภาพของผู้สำเร็จที่อยู่ในทีมนี้พี่ๆไม่ได้อยู่กับกับใครที่โนเนมนะ นี่คือทีมงานคุณภาพเลย ที่ปั้นให้เสาเป็นอย่างนี้ แม้วันนี้ณเวลานี้ก้าวเข้ามาสามเดือนเนี่ยเสาจะยังไม่เห็นตำแหน่งใดๆก็ตาม แต่เสาเชื่อว่าสักวันเสาจะต้องมี มีตำแหน่ง ที่ตัว เพราะว่าเสาทำทุกวันนี้เสาลงมือทำเสาได้เริ่มต้นแล้วเสาก้าวข้ามผ่านแล้วค่ะพี่ๆก้าวข้ามผ่านจุดที่มันยากที่สุดในอินดีมแล้ว อย่างที่เสาบอกค่ะยากที่สุดในอินดีมคือการเริ่มต้น วันนี้พี่ๆที่เป็นผู้สนใจนะคะ ลองคิดดูค่ะพี่ๆคะคือลองคิดดูเลยว่าการที่พี่ๆอ่ะนั่งแล้วแค่คิด ว่าฉันจะทำดีไหมไม่ทำมันจะเป็นยังไง ไม่กล้าหรอกทำไม่ได้หรอก พี่ๆลองลองคิดดูนะคะว่าแค่คิดพวกเนี้ย พี่ๆจะผ่านปัญหาที่เป็นอยู่ได้ไหม หนี้สินที่รอเรา อยู่จะผ่านมันไปได้ไหมหรือรายได้ที่มันไม่พอใช้อ่ะมันจะผ่านไปได้ไหมถ้าแค่นั่งคิด ถ้าพี่ไม่ทำอะไรสักอย่าง ให้มันผ่านไปอ่ะ มันจะ ทำให้ชีวิตพี่ดีขึ้นไหม แต่ถ้าไม่ พี่ๆคิดดูนะคะ ว่า ลอง ก้าวเข้ามาเห็นโอกาสในอินดีมก้าวผ่านการเริ่มต้นเข้ามาเห็นโอกาสในอินดีม พี่ๆได้แน่นอนค่ะ อย่างน้อยๆได้เพื่อน แต่สาวเชื่อว่าเพื่อนพวกนี้จะไม่พาพี่ๆให้อยู่จุดจุดเดิมหรอกค่ะ ไม่แค่อยู่ในจุดเริ่มต้นหรอกค่ะเขาจะออกแรงช่วยกันออกแรงพาพี่ๆ ไปสู่จุดที่สูงที่สุด เท่าที่พี่จะพาตัวเองไปได้ เสาเข้ามาในนี้เสาไม่เคยนั่งรอให้ upline พาเสาไป แต่เสา ใช้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงที่มีใช้แรงในร้อยถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะพาเขาไป ไปกับเขาร่วมไปกับเขา เราจะได้สำเร็จไปพร้อมๆกัน โอกาสดีแล้วค่ะพี่ๆโอกาสดี โอกาสดีที่สุดเลยสอบอกได้เลยในสถานการณ์แบบนี้ อินดีมเป็นทางรอดค่ะ เป็นทางรอดออนไลน์ วันนี้ที่เรามาเจอกันเราเจอกันทางออนไลน์ ออนไลน์คือสิ่งที่พาให้พี่ๆก้าวข้ามผ่าน ปัญหาไปได้จริงๆลองนะคะลองมา สัมผัสว่าสิ่งที่เสาเนี่ยพูดเนี่ยมันจริงไหม ไอเด็กคนนี้พูดมันจริงไหม ไม่มีใครที่จะทำให้พี่ๆเชื่อได้ แม้วันนี้จะเป็นพี่กัปตันที่มาพูด เพราะพี่กัปตันคือมนุษย์เงินล้าน เสาก็เชื่อว่าไม่มีใครที่จะพูดให้พี่ๆเข้ามาได้นอกจากใจของพี่ๆเองค่ะ เข้ามาด้วยใจค่ะ เข้ามาด้วยใจ ทำความยากนั้นให้ง่าย เริ่มต้นให้ได้ แล้วพี่จะรู้ค่ะว่าความสำเร็จด้วยมือของพี่นั่นน่ะ มันภาคภูมิใจมากแค่ไหน นะคะ ความสำเร็จของพี่ๆอยู่ในมือพี่ๆ อยู่ที่ว่าพี่จะทำยังไงกับมัน จะมองมันเฉยๆ แล้วก็ปล่อยให้มันลอยไป หรือ จะกำมันไว้ให้แน่น แล้วก็พามันไปสู่จุดที่สูงที่สุด แล้วเราพบกันนะคะ สหวังว่าจะได้ร่วมงานกับผู้สนใจทุกคน นะคะ แล้วก็สำหรับพี่ๆสมาชิกนะคะทุกคน ก็ยังไงเราก็จับมือไปด้วยกันเนาะ ยังไงเราก็ต้องสำเร็จด้วยกันอยู่แล้วค่ะ เราไม่ปล่อยมือกัน นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย